โอ้หน้าบ้านเลย
ใช่ค่ะรถจอดอยู่ตรงนี้ค่ะ
เหตุเกิดตั้งแต่วันไหนครับเล่าให้ฟัง
เหตุเกิดเมื่อตอนคืนวันที่ 2อะค่ะ
ครับ
ตอนตี 2
ครับ
ค่ะจอดรถไว้ตรงนี้ค่ะ
หน้าบ้านเลย
หน้าบ้านเลยใช่ค่ะ
ครับแล้วคนร้ายมาไงลักษณะมายังไง
คนร้ายขี่ขับรถลงมาเวียนมาดูรอบหนึ่งแล้วค่ะ
ครับ
แล้วก็ รอบที่ 2ก็คือเข้ามาอีกหมาไม่เห่า
ถ้าอย่างนี้
มากี่คนนะครับพี่
มา2คนค่ะ
2คน
ค่ะ
เราเห็นไหมครับตอนที่เขาเกิดเหตุก่อเหตุ
ไม่เห็นค่ะตอนที่เขาก่อเหตุไม่เห็นค่ะ
เรามารู้ตอนไหนครับ
มารู้ตอนตี 3ค่ะจะลุกขึ้นมาเอาที่ชาร์จแบตใต้เบาะ
ครับ
ค่ะ
พอลุกขึ้นมาแล้วไงต่อ
ก็ลุกขึ้นมาก็รถหายเลยค่ะ
หายไปแล้วไม่เจอแล้ว
ไม่เจอแล้วค่ะ
แล้วจากเราไปแจ้งความแล้วเป็นยังไงต่อดูกล้องเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดูกล้องก็รู้สึกว่าโจรจะออกไปทางข้างโรงเรียนนะคะ
คนร้ายกี่คนนะครับ
คนร้าย2คนค่ะ
ถีบรถเราออกไปครับหรือขี่ออกไปเลย
ถีบรถออกไปค่ะรถใช้รีโมท
อ๋อรถใช้รีโมทด้วย
ใช่ค่ะรถเป็นระบบรีโมท
รถยังป้ายแดงอยู่
ป้ายแดงอยู่
ผ่อนอยู่ไหมครับ
ผ่อนอยู่ค่ะ
เหลืออีกเยอะไหมเนี่ย
รถเพิ่งซื้อได้5วันเองค่ะ
5วัน
ค่ะ
รู้สึกไงครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รู้สึกเสียใจค่ะอยากให้ตำรวจมาช่วยติดตามข่าวติดตามเรื่องอะค่ะ
ก่อนหน้านี้เรารู้ไหมครับว่ามันมีรถหายบ่อยมาก
อ๋อไม่ทราบเลยค่ะ ไม่ทราบว่ามีรถหายในละแวกนี้ค่ะ
ตอนเราจอดเราล็อกคอไว้ไหมครับ
จอดอยู่ในบ้านพอดีเพิ่งกลับมาจากข้างนอกค่ะแล้วก็ไปกินข้าวแล้วก็ไม่ได้ล็อกคอ
จอดไว้นานไหมครับก่อนที่จะหาย
จอดไว้ตอนตั้งแต่เข้าบ้านมาช่วงประมาณ 2 ทุ่มอะค่ะ
อ๋อก็หลายชั่วโมงอยู่
ใช่ค่ะหลายชั่วโมง
ปกติมีเกิดเหตุของทรัพย์สินหายบ้างไหมครับตรงนี้
ในซอยนี้ไม่มีหายเลยค่ะค่ะไม่เคยมีของหายอะรถตรงนู้นจอดตั้งหลายคันอะบ้านน้องอะค่ะหน้าปากซอยเนี่ย ก็ไม่หาย โค้ดกันเดี๋ยวเพื่อมันไปเห็นโค้ด
ตอนนี้ก็คืออยู่แต่รีโมท
หนูหันทาง
ราคาเท่าไหร่พี่รถคันนี้
คันนี้ราคาอยู่ถ้าผ่อนอยู่ตก 80,000 นะคะ
80,000
ใช่ค่ะ 80,000 กว่า
ผ่อนไปกี่งวดแล้ว
รถเพิ่งออกได้5วันเองค่ะ
ดาวยังไม่ได้ผ่อนเลย
ดาวยังไม่ได้ผ่อนเลยค่ะ
สว่าง ชัดสุดแล้ว คลิกแม็กเอ้ย โอ้ย ตรงที่ก็กด
เห็นไหมลูก เนี่ยเห็นไหมมันจะไปพักอยู่ตรงนั้นอ่ะ ไม่พักเพราะมันขี่ไปก่อนมันขี่ไว้ฝั่งนู้น
ก็อยากรู้ไอ้แสงฟ้านั่นร้านไหน เห็นปะ
อันนั้นหน้าโรงงานเจ๊
โรงงานไอ้ก๊อฟไง โรงงานรถก๊อฟอ่ะ
เนี่ย
สงสัยยาม
แล้วมันก็มอง
จะหลับ